พี่ชอ มานี่โอ้ ชวนกินเนื้อย่างครับพี่น้อง เนื้อย่างครับ เนื้อย่าง เงินเดือนบ่ออก รางวัลปลอบใจครับ หมูย่างเกาหลี เงินเดือนบ่ออก ฮะ ได้ นั่งไหม นั่งไหม อุ้ย ใส่เสื้อแดงคือหล่อแท้วะ เออ แล้ว น้ำก็เลิกงานมา น้ำก็บ่อาบพี่น้อง มากินเนื้อย่าง นี่ครับ กับเพื่อนร่วมงานครับ อันนี้กัมพูชา พม่า คนไทยบ่ทันได้มาครับ อันนั้นทางหัวหน้าเกาหลีครับ นี่ครับมานะ คนหลายใส่งานนี่ โอ้ 60-70 นะครับ กินเนื้อย่างเด้อบัดนี้ เร่งไฟบ่ เร่งไฟบ่ อย่าเอาไม่ไหม้นะพี่
กินเหล้า กินเหล้า
เอากินเหล้า กินข้าว กินข้าว เพื่อนพม่าครับ นี่ครับ บรรยากาศ กินเนื้อย่างครับ มีแต่หมูสามชั้นล่ะพี่น้องเอ้ย กับผักกับแจ่ว กินนำกันเด้อครับ